สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาที่ Shopee นะคะ เราจะมาไลฟ์สดกันนะคะ เข้ามาหน้านี้แล้วเราก็มาที่ฉันนะคะ กดที่ฉันขวามือเลย ด้านล่างนะคะฉัน แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมานะคะ ให้เจอคำว่า Shopee Live นะคะ Shopee Live กดเข้าไปที่ Shopee Live นะคะ แล้วก็สร้างไลฟ์นะคะ สร้างไลฟ์เสร็จเราก็ไปเลือกหน้าปกที่เราคัดไว้นะคะ ไปเลือกหน้าปกที่เราคัดไว้ที่เราเก็บไว้นะคะ เลือกเสร็จนะคะ ขีดถูกด้านบนขวานะคะ ถูกอีกนะคะ ด้านบนขวา <coughs> กดไปที่เพิ่มหัวข้อเรื่องนะคะ กาแฟ เพื่อสุขภาพ เขียนแคปชั่นเยอะๆได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวครูอัดวิดีโอแบบสั้นๆนะ จัดส่งทุกวัน ทุกวัน แล้วก็เพิ่มสินค้านะคะ เพิ่มสินค้าเราก็มาที่ร้านของฉันนะคะ กดเข้าที่ร้านของฉัน เราก็กดเลย ว่าเราจะเอาอะไรขึ้นเวลาเราไลฟ์นะคะ สำเร็จนะคะ เรากดเสร็จแล้วเราก็สำเร็จ สำเร็จแล้วเราก็กดที่ต่อไปค่ะ ต่อไป แล้วของครูจะไลฟ์ไม่ได้นะคะ เพราะครูอัดหน้าจอเนาะ จะไลฟ์ซ้ำกันไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจะไลฟ์ไม่ได้นะ ทุกคนก็กดเริ่มไลฟ์สดเลยนะคะ ทุกคนต้องกดได้ที่เริ่มไลฟ์สดได้เลยนะคะ ก็เป็นการเสร็จนะคะ ในการไลฟ์ที่ Shopee นะคะ เราสามารถเพิ่มสินค้าได้นะคะ เพิ่มสินค้าให้แสดง เพิ่มสินค้าให้แสดงบนหน้าจอได้ก่อนไลฟ์นะคะ สามารถทำได้เลย โอเคนะคะ